วันนี้ปลูกกระเจียวแดงครับมื้อนี้กระเจียวแดง สั่งมาหลายมื้อแล้ว ยังบ่มีเวลาปลูก วันนี้ปลูกอ้อม อ้อมเลย หลายต้น หลายหัว หนึ่ง สอง น่าสิหลายสิบครับบ่ได้นับลืม สั่งมาหลายมื้อแล้ว สั่งมาโล สั่งมาโลหนึ่ง กระเจียวแดง ยามนี้สมัยนี้ ต้องสั่งเอา แต่ก่อน บ่ได้สั่งยาก เอาไปโคกไปป่า มีแล้วนี่ กระเจียวแดง บ่จำเป็นต้องมาปลูกในบ้าน ออกไปเข้าไปโคกไปป่าแป๊บเดียว ได้แล้ว ดอกกระเจียวกระเจียวขาวกระเจียวแดง ซุมื้อนี้ได้ซื้อเขาแพงกระเจียวขาวแพงแพง นี่กระเจียวแดงหวาน สั่งมา นี่ก็ต้นสะเดาครับ ปลูกแล้วเพิ่งปลูกเสร็จครับ นี่ครับ ต้นม่วง หากเกิดแล้วปงยอดแล้ว นี่ผักบุ้ง บุ้งนา เอาขึ้นมาปลูก ทั่วทั่วแปบ นี่ นี่ก็ต้นส้มโอแดงเวียดนาม นี่กระถิน ข่า มะรุม ที่เห็นกำลังปงยอดใหม่ก็ น่าจะ ประดู ประดูกับต้นยูงครับ แค่ปลา กล้วย กล้วยน้ำว้า หลายต้น ปงใบหลายต้นแล้ว นี่ส้มโอ นางสั่งมาสองต้น ต้นกล้วย แข้ง เขือพวง ขนุน มักนิ้ว นิ้ว หัวสองต้นนี้ก็แล้ว ตัวนี้ก็ตัดแต่งแล้ว ตัดแต่งแล้ว เบิ่งใบ ข้างหน้านะก็มัน ทางลาดนี่ก็ปลูกหญ้าแฝก กันการชะล่างหน้าดิน นี่ก็หญ้า บรรยากาศยามแลง จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ